มาจามใส่แม่ทำไมล่ะ เช็ดตาก่อน เช็ดตาก่อน เดี๋ยว ใส่ยาอีกไหมเนี่ย นี่ ยืนดีๆ แม่จะเช็ด เอาเงยมา เงยมาดีๆ อือฮึ เงยขึ้นมาสิ เงยหน้าขึ้นมา ยืนดีๆ ยืนดีๆ มันหายแล้วเนี่ย มันหายแล้ว หายยัง ยืนดีๆ ดิ เนี่ยแม่เช็ดดีๆ ก็ อือฮึ โอ้โห ตาแดงเจ็ดเลย ไม่ใส่ยาแล้วนะ พอแล้ว ตาแดงเกิน ลงยัง มาเช็ดใหม่ มา มาเช็ดอีกก่อน มันออกไม่หมดเลยนะ มา เช็ดขี้ตาใหม่เร็ว เดี๋ยวแม่กระดาษก่อน แม่กระดาษก่อนนะ อื้อหือ นอนกันซะลุ่มเลย ใครก็มาตัดออกนะกิ่งไม้นี่ รู้ว่าหมานอนยังมาตัดอีก ไอ้ที่ยื่นออกถนนไม่ตัด แม่เอาออกฮะ หนูไปไหน เดี๋ยวรถมา มานี่ ตัดแล้วก็ไม่เก็บ หมานอนมาตัดทับที่มันอีก ช่วยแล้วก็ยังทำให้ลำบาก เนี่ยเก็บไม้ก่อน ว่างที่ไหมนะ นอนกันเป็นเปงเลย ดำมา มาลูกมา นะแม่เช็ดใหม่ มาเร็วๆๆ กิ่งไม้มันเกะกะ มา มานี่ มาแม่ก่อน มา เช็ดใหม่ดิ เช็ดตาใหม่ ดูสิ ดูสิ เกลี้ยงยัง ดูสิ หมดแล้ว เกลี้ยงแล้ว เกลี้ยงแล้ว ดูสิ นี่ อยู่เฉยๆ นี่ นะ เอายาหยอดก่อน ยาหยอดตาก่อน ยืนดีๆ ดิ ยืนดีๆ อีกหน่อย อีกหน่อย ตานี้หยอดอีกหน่อย ยืนดีๆ แม่ยาใส่ก่อน เดี๋ยวยาหกหมดเนี่ย มันไม่ลงหมด พอแล้วอะ ไปนอนเลย ไปนอนเลย นอนให้ยาออกก่อน ให้ยาใส่ตา ไหนหนูนอนที่จะลุกไปไหน มานอนเร็ว แล้วไปแล้ว ไอ้หน้าแดงมาเลยไอ้ขาวอะ อันนี้ขโมยอะไรแม่เนี่ย ฮะ ขโมยอะไรแม่เนี่ย ไปอาบน้ำมา ดีว่ะ กินข้าวแล้วไปลงน้ำ กินข้าวแล้วไปลงน้ำเลยไอ้ด่าง รถมาน่ะ รถมาน่ะ ได้ยินไหม รถมาน่ะ ไอ้ขาว รถมา แม่บอกว่าเสียงรถมานู่น ขาว เข้ามาร่มเร็ว แม่ไปแล้ว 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 ร้อนแดดจัง ไม่ไปแล้ว เอาหนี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  ไม่ไปแล้ว นอนซะลูก เอายาใส่ตาแล้ว ร่มนี้ก็ร่มดี ไม่มานอนกัน ร่มผู้ชาย